ดอกขนมจีบ
อ๋อโอ้ยต้อง
คือมันยังไงลองเล่าให้ฟังหน่อย
ก็จริงๆต้องบอกว่าปกติวาเลนไทน์เนี่ยส่วนใหญ่คุณผู้หญิงหลายๆคนก็จะได้เป็นดอกไม้เป็นช่อสวยๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะอันนี้ก็เหมือนเป็นเซอร์ไพรส์เบาๆแบบคือเหมือนชาเม่เขาส่งเป็นช่อขนมจีบอะค่ะเป็นให้ทุกคนนึกเป็นภาพช่อดอกไม้นะคะแต่แบบเต็มไปด้วยขนมจีบกับซาลาเปาที่ชอบมากเลยอะคือถ้าเป็นดอกไม้นี่จะไม่ถูกใจขนาดนี้เลยนะคะแล้วก็แบบเหมือนมีแบบว่ามีชาเม่อยู่ในนั้นแล้วก็บิ๊กเขาก็มาเป็นคนส่งอะไรแบบเนี้ย จริงๆก็ คือเรียกว่าอะไรดีอะตกใจช่อมากกว่า <laughs> แต่ว่าถูกใจต้องบอกว่าถูกใจจริงๆค่ะก็ถูกใจทั้งช่อทั้งคนส่งเลยค่ะชอบมากแบบรู้สึกแบบมีประโยชน์
แล้วมีแบบไปดินเนอร์ฉลองวาเลนไทน์ไหมเชียร์
ค่ะ ก็มีค่ะก็คุณบิ๊กเขาก็มีทำเซอร์ไพรส์ไปรับประทานอาหารด้วยกันเล็กๆน้อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าพอแบบเอาเข้าจริงๆแล้วก็ พอไปนั่งกินข้าวก็เออมันก็เหมือนทุกๆวันเลยเนาะ <laughs> เพราะว่าก็แบบมีโอกาสมีเวลาก็จะแบบหาเวลาใช้เวลาร่วมกันอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วเชียร์มีมอบอะไรเล็กๆน้อยๆไปเซอร์ไพรส์เขาบ้างไหม
มีค่ะมีก็คือมีเลือกของอะไรบางอย่างให้เขาอะไรแบบเนี้ยเขาก็เซอร์ไพรส์เหมือนกันแบบเหมือนเชียร์มีให้เป็นเสื้อยีนแบบเป็นแจ็คเก็ตยีนเขาไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบปกติเชื่อไหมว่าเขาไม่มีแจ็คเก็ตยีนมาก่อนเลยเราก็แบบ
อืม เออเขาจะแต่สูทแต่เชิ้ต
ใส่แต่ใช่ใส่แต่สูทใส่แต่เชิ้ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วเชียร์ก็แบบว่าเฮ้ยจริงๆ you แต่งยีนเท่มากเลยนะมีแจ็คเก็ตยีนบ้างไหมเคยถามแอบหลอกถามพอแบบไม่มีปุ๊บก็อ่ะเข้าเป้าเลยล็อกแจ็คเก็ตยีนเลยแล้วก็ให้ก็ปรากฏเป็นตัวแรกในชีวิตเขาก็เออก็แบบ
เออ เออ เหรอ เขาชอบไหม
ชอบมากค่ะคือเชียร์จะพยายามเวลาเลือกของจะพยายามเลือกที่แบบอะไรที่
เออ
ใช้ได้บ่อยๆใช้ได้นานๆอะไรแบบนี้ค่ะใช้ให้คุ้มค่าเพราะว่าบิ๊กเขาก็เป็นคนค่อนข้างแบบไม่ค่อยใช้เงินไม่ซื้อของอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาให้แล้วเขาใส่เลยไหมเชียร์
ใส่เลย
เหรอ
ใส่เลยมีแบบตอนนั้นรายการอะไรไม่รู้อะค่ะเหมือนทำเป็น VTR เซอร์ไพรส์สัมภาษณ์เชียร์ค่ะเหมือนเชียร์เพิ่งให้ปุ๊บ
เออ
แล้วเชียร์ต้องไปถ่ายรายการในวันรุ่งขึ้นนะคะก็ใส่เลย
อืม
ใส่อัด VTR นั้นมาเลยนี่ยังส่งไปบอกเลยว่าไม่ซักใช่ไหม <laughs> ก็ไม่ซักจริงๆอะ
บอกของในของนอก
ค่ะ ก็เป็นแบรนด์เนมค่ะเป็นแบรนด์เนมของต่างประเทศค่ะ นะคะ
ป่านนี้ก็คงยังไม่ได้ซักมั้งเนาะ
ก็น่าจะยังไม่ซักเชียร์ว่ายังไม่ซักและใส่แล้วแน่นอน <laughs> จริงๆเลยอะ <laughs> เขาชอบมากค่ะเขาชอบมากๆเลยแต่แบบเหมือนที่เราตัดสินใจซื้อแบบแบรนด์เนมซื้ออันนี้ให้เขาเนี่ยเพราะว่าแบบ คือเชียร์ว่ามันเหมาะกับเขาแล้วเรารู้ว่าเขาเป็นคนที่ใช้ของเหมือนเชียร์
อืม
ใช้แล้วจะใช้จนผุจนพังอะค่ะแล้วคือถ้าถามว่าให้ซื้อเองเนี่ยซื้อไหมไม่ซื้อแน่นอนอะไรเงี้ยก็เลยแบบอ่ะก็โอกาสพิเศษทั้งทีก็เขาก็ดูแลเราเยอะเราก็ขอให้อะไรพิเศษกับเขาบ้าง
แล้วเขาให้อะไรเชียร์นะ
เขาอะคะ
เออ
ก็ให้ของที่ชอบเหมือนกัน
อะไรอะบอกหน่อยได้ไหม
ใช่ ก็เป็นเชื่อไหมว่าแปลกมากเลยว่าคิดเป็นเสื้อผ้าเหมือนกันเลยค่ะเขาให้เป็นเสื้อคือเชนเป็นคนชอบใส่ฮู้ดเขาให้เป็นเสื้อฮู้ดค่ะแล้วก็
เหรอ อืม
มีหมวกอะไรอย่างเงี้ย
สไตล์เกาหลีเลย
ก็ ไม่เชิงนะเหมือนเป็นคอลเลกชันพิเศษอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นแบรนด์ที่เราชอบมาอย่างนั้น
เราได้ใส่ยัง
ยังไม่ได้ใส่ยังไม่ได้ใส่อันนี้ขอซักก่อนค่ะ <laughs> อันนี้ขอซักก่อนจ้ะ <laughs> ค่ะ
อ๋อเขาจะขี้เหร่กับเราเนาะ <laughs> เออก็ happy ดี
happy ค่ะ happy ค่ะ
โอเคขอบ